สวัสดีครับผมนะครับผม จากคราวที่แล้วใช่ไหมเป็นอะไรนะซูชินะครับผมวันนี้ก็เอามาแบบกรอบๆกันบ้างดีกว่านะครับกรอบๆเลยนะครับคราวที่แล้วนุ่มนิ่มนะครับนุ่มนิ่ม <laughs> วันนี้กรอบๆเลยครับก็เมนูนี้ลูกค้าเขาสั่ง2อย่างนะครับนะแบบ DIY แบบสั่ง ใส่อะไรบ้างเดี๋ยวเขาทำให้นะครับผมก็มาลองดูนะครับว่าจะเป็นแบบกรอบหรือเป็นแบบนิ่มนะครับแล้วเราจะรอดหรือเปล่า <laughs> ก็มาให้กำลังใจผมด้วยนะครับตอนนี้ก็คือคนค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวผมค่อยเข้าไป ว่า ค่อนข้างช้าช้าช้าค่อนข้างช้า เดี๋ยวเราถ่วงเวลาอยู่ข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับผม นะ โอเคครับผมหลังจากที่รอข้างนอกบอกเลยไม่ไหวครับร้อนร้อนเกินครับต้องแอบเข้ามาข้างในละนะฮะ ก็ <coughs> วันนี้แดดร้อนมากหน้าด้ามไหม้หมดละ <sighs> ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับหลังจากที่รอค่อนข้างนานนิดหน่อยนะครับ2อย่างนะครับแล้วก็ตรงนี้ค่อนข้างกรอบมากเลยนะครับก็ให้กำลังใจผมด้วยนะว่าจะรอดไหมก็ระยะทางประมาณ 2-3 โลนะครับ 2-3 โลแล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านที่มีเนินนะครับเนินอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเนินเล็กๆที่ค่อนข้าง ต้องเกือบเข็นน่ะมันถึงจะ <laughs> ค่อนข้างสูงอะเอาง่ายๆครับผมแต่เราขับไปเลยดีกว่านะครับของผมก็จะขอแบบนอนแล้วกันนะครับโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ <coughs> เผื่อคนดราม่านะครับผมไม่ให้เห็นแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะว่ายังไงแต่ผมเอาไว้แบบแนวนอนแล้วก็เอา ขวดตะแคงเก็บไม่ให้มันเลื่อนนะครับผมนะก็จินตนาการเอาแล้วกันครับเผื่อบางคนบอกว่าเอ้ยมันไม่ <coughs> ดีมันไม่งามก็ไม่ต้องเห็นแล้วกัน ก็คือผมก็เอาไว้ตะแคงนั่นแหละครับผมแต่ไม่ได้แขวนไงเพราะว่าแขวนตอนที่มันขึ้นเนินมันจะตีกันนะครับเข้าใจไหมครับมันจะตีกันสำหรับความคิดของผมนะมันตีกันปุ๊บมันจะมีรอยแตกผมก็ให้มันนอนดีกว่าแต่ว่าการนอนนี่ไม่ใช่ว่าจะ 100% นะครับมันก็มีแตกบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปถึงปลายทางและส่งเรียบร้อยดีกว่านะครับมาดูซิว่าจะรอดไม่รอดนะครับ นะก็ภาวนาให้รอดแหละ <laughs> แต่ส่วนใหญ่คือแตกอะส่วนใหญ่คือแตกถ้ามันกรอบจัดๆเลยนะครับผม ตามที่ผมบอกนะครับนะแต่ละหมู่บ้านเขาก็จะมีไม้กั้นอย่างเงี้ยเหมือนเคยนะครับ <laughs> นะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวก็ช่วงนี้เดี๋ยวผมก็พูดหน่อยคือ ตัวนะครับเคปนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ2ลักษณะนะครับก็คือว่าแบบแข็งแล้วก็แบบนุ่มนะครับนะแบบแข็งแบบนุ่มแล้วก็จะเป็นความลำบากที่อยู่ก็คือแบบนุ่มแล้วมีพวกกล้วยที่มันมีน้ำหนักสูงๆนะครับนะกล้วยที่มีน้ำหนักสูงๆที่อยู่ปลายๆครับผมบอกเลยตรงกลางนี่หักแน่นอนครับไม่เหลือนะก็ต้องทำใจด้วยนะครับว่ามันหักแน่ๆนะครับนะแบบแข็งยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่แบบอ่อนนะหักแน่นอน ก็คือผมไม่เคยเจอนะแบบมันไม่ไหวจริงๆคือมันโอ้โหบางทีสั่งสองสาม <laughs> สองสามอันนะสองสามอันอย่างเงี้ยคือโอ้โหโคตรระวังระวังแล้วระวังอีกอะ แต่บางทีมันร้อนปุ๊บเรามาใส่กระเป๋าแล้วมันเหี่ยวเหี่ยวก็หักเหมือนกันนะครับหักครึ่งเหมือนกันนะ โอเคครับผมก็มาบ่นแค่นี้แหละก็ถือว่าผมผ่านนะของเคปนะ <laughs> ผ่านนะไม่แตกแต่ถ่ายไม่ค่อยทันก็สังเกตดูแล้วกันครับลูกค้าเขามาถึงปุ๊บลูกค้าออกมารับเลยยังไม่ตั้งกล้องเลยครับนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับวันนี้อาจจะมองไม่เห็นหน้านะก็ไม่เป็นไรเนาะสรุปฟังแค่เสียงก็พอครับวันนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย อย่าเพิ่งถ้าใครมีคำแนะนำดีๆในการขนเคปก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ